สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธี เชื่อมโทรศัพท์เข้ากับกล้อง Nikon ดี ห้าพันหก นะครับ หรือว่ารุ่นอื่นๆที่มี Wi-Fi นะครับ เผื่อเราไปเที่ยว เราอยากได้รูปแบบด่วนทันใจนะครับ เชื่อมเข้ากับโทรศัพท์ได้เลยนะครับ คือโปรแกรม SnapBridge ตัวนี้ โปรแกรมนี้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้เอาโน้ตบุ๊กไป เราจะไม่สามารถถอด memory แล้วก็มาโหลดลงโทรศัพท์มือถือได้นะครับเราก็สามารถใช้โปรแกรมนี้เลยครับ SnapBridge นะครับ อันนี้เป็นกล้อง Nikon ดี ห้าพันหก นะครับ เราก็เปิดกล้องขึ้นมาได้เลยครับผม นี่นะ จากนั้นเราก็กดปุ่มนี้ครับ เมนูนะครับ แล้วก็ให้เราเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ รูปประแจนะครับ มีการตั้งค่า จากนั้นเราก็กดโอเคครับ แล้วก็เลื่อนลงมา จนถึงคำว่าบลูทูธนะครับนี่เห็นไหมครับรอก่อนนะ ตัวล่างสุดเลยนะครับบลูทูธนะครับ ให้กดเปิดเนาะเปิดใช้งาน แล้วก็ส่งเปิดใช้งานนะครับสองอันเลยนะ เปิดใช้งานทั้งสองอันเลย กดย้อนกลับเลยครับ จากนั้นเราก็มาที่โทรศัพท์เลยครับ ให้เราเลื่อนลงมา ตัวนี้นะครับ เปิดบลูทูธ Wi-Fi แล้วก็อย่าลืมเปิดตำแหน่งด้วยนะครับ นี่ครับตำแหน่ง ถ้าไม่เปิดจะเชื่อมต่อไม่ได้นะครับ ให้เราเปิดตำแหน่งเลย นี่ครับ จะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะแล้วเรามาที่กล้องนะครับ ให้เลื่อนขึ้นไปเชื่อมต่อกับ Smart Device นะครับ กดเข้าไปเลยครับ กล้องก็ทำการเชื่อมต่อ จากนั้นเราก็มากดตัวนี้ ตัวบนสุดเลยครับ จากโทรศัพท์นะ กดเข้าไปเลย แล้วก็เลือก นี่ครับรุ่นกล้องเรา ก็จะมีรุ่นกล้องแต่ละรุ่นนะครับ ให้เราเลือกตรงนี้นะครับ ดี ห้าพันหก จากนั้นก็มากดที่กล้องนะครับ ตั้งค่านะครับ ก็กดถัดไปครับ แล้วก็โทรศัพท์ก็จะเด้งขึ้นมานะครับ ดี ห้าพันหก เราก็กดเลยครับ ห้าพันหก รอให้เชื่อมนะครับ จากนั้นเราก็กดโอเคในกล้องนะครับ แล้วก็กดจับคู่นะครับในโทรศัพท์นะครับ แล้วก็กดถัดไปครับ ในกล้องนะครับ กดใช่ครับ จากนั้นเรากดโอเคนะครับในโทรศัพท์นะครับ แค่นี้ก็ เชื่อมต่อได้แล้วนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ เราก็สามารถเข้าไปโหลดรูปได้นะกดโอเคครับ รอให้เชื่อมนะครับ กดเชื่อมต่อครับผม แค่นี้เราก็เข้ามาโหลดรูปในโทรศัพท์ได้นะครับเราจะเอาเลือกรูปไหนเราก็กดแช่นะครับ ถ้าเกิดเราจะเอากดแช่ เห็นไหมครับมันก็จะเป็นติ๊กถูกสีเหลืองๆนะครับ ติ๊กถูกจากนั้นเรามากดดาวน์โหลดนะครับตรงนี้ เห็นไหมครับตรงนี้มี คำว่าดาวน์โหลด ถ้าเกิดตัวบนสุดนี้จะเป็นขนาด ที่ โทรศัพท์เขาย่อขนาดนะครับ ขนาดไม่ใหญ่นะครับวันนี้ เราสามารถเอาลงโซเชียลได้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวนี้ Original นี้ ก็จะเป็นไฟล์เต็มเลยนะครับที่กล้องเราตั้งไว้ประมาณ แปดเมกหกเมกแล้วแต่เราตั้งไว้นะครับ จะได้มาไฟล์เต็มนะครับตัวล่างนี้ครับ แต่ถ้าเกิดเราจะเอาโพสต์ลง โซเชียลหรืออินสตาแกรมอะไรพวกนี้เราแค่ตัวนี้พอแล้วนะครับ ตัวบนนะครับกดโหลดเลยครับ เห็นไหมครับหมุนครับวิ่งแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับเดี๋ยวกดออกไปดูครับ รูปก็จะมาอยู่ใน แกลเลอรี่นะครับ นี่นะครับรูปจะมาอยู่ในนี้นะ ที่ผมโหลดมาเมื่อกี้นี่ เราก็สามารถ เอาไปโพสต์เอาไปแชร์ได้เลยนะครับตัวนี้ จะมาอยู่อัลบั้มนี้นะ SnapBridge นะนี่ ถ้าเกิดเราโหลดมาจากกล้องนะครับผม แล้วก็วิธีเชื่อมต่อกับ รีโมทนะครับ ให้เป็นรีโมท ไว้ได้กดชัตเตอร์ ดี ห้าพันหก นะครับเวลาเราไปเที่ยวคนเดียวตั้งกล้องถ่ายรูปนะครับก็มาเลือกตัวนี้ครับข้างล่าง เดี๋ยวตัวล่างนะครับ ไปเลยครับกดโอเคครับ จากนั้น โทรศัพท์ก็จะเชื่อมต่อนะครับ ใครไม่เข้าใจคอมเมนต์ ถามไอ้ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบนะครับ จะโหลดช้าหน่อยนะครับแล้วก็กล้องผมแบตจะหมดเรื่อยๆ ถ้าเกิดกล้องแบตเหลือน้อยจะเชื่อมต่อไม่ได้นะครับ กดเชื่อมต่อไปเลยครับ โอเคครับ จากนั้นโทรศัพท์เราก็ จะเป็น ตัวนี้ นี่ เราจะควบคุม กับโทรศัพท์ได้นะนะนี่ กล้องถ่ายรูปนะครับ แล้วก็มีการตั้งค่าได้ด้วยนะ แต่บางล่างเหมือนโทรศัพท์เลยนะครับไม่เหมือนกล้องเลยนะครับ ทำเป็นรีโมทได้เลยแล้วก็สามารถปรับค่าต่างๆได้นะครับ อย่างเราจะถ่ายรูปเอา จิ้มได้เลย นี่ เราก็จะได้รูปมาแล้วนะครับนี่ ตามนี้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับใครไม่เข้าใจกด คอมเมนต์ถามในใต้คลิปได้เลยนะครับผม